สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูเนื้อที่ห้าไร่สองงาน อยู่ในเขตตำบลบ้านโขงอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราขายยกแปลงกันในราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนหินคุกนะคะ ห่างจากเพื่อนบ้านโดยประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ โอบล้อมไปด้วยวิวเขานะคะ ด้านหลังที่เป็น ด้านข้างแปลงที่มีวิวเขาและก็คลองน้ำชลประทานนะคะ หน้ากว้าง โดยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ลึกลงไป แปดสิบสอง เมตรนะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราขายยกแปลงนะคะ ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เหมาะสำหรับทำแปลงการเกษตรนะคะ ด้านขวามือของแปลงที่เป็นห้วยน้ำนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีนะคะ สามารถทำแปลงการเกษตรเล็กๆได้นะคะ ปลูกบ้านพักผ่อนนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่สองงาน ตำบลบ้านโขง อำเภอ อู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราดูวิวเขานะคะ โดยรอบนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากอบต.บ้านโค้ง โดยประมาณสิบกิโล ห่างจากอำเภออู่ทองโดยประมาณสามสิบห้ากิโลนะคะ ห่างจากโรบินสันสุพรรณบุรีโดยประมาณสี่สิบเก้ากิโลนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หา พื้นที่สำหรับปลูกบ้านพักผ่อนที่อยู่อาศัยหรือแปลงการเกษตรเล็กๆนะคะ โดยมี ห้วยน้ำด้านขวามือของแปลงที่นะคะโอบล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านห่างเราประมาณสี่ร้อยเมตรนะคะ ส่วนไฟฟ้าประปาสามารถดึงเข้าพื้นที่ได้เลยนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ เป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ ที่ถมเสมอถนนหินคุกเลยนะคะ วิวเขาสวยมากนะคะ เราขายยกแปลงในราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่สองงานนะคะ ตำบลบ้านโค้ง อำเภอ อู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากสอบถามรายละเอียดและนัดดูแปลงที่ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูแปลงที่ได้นะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ